นี่เป็นทีวีตัวเก่านะคะ กล่องเปล่ากล่องเปล่านะคะ มิสเตอร์จะเอาทีวีตัวนี้ขึ้นไปไว้บนห้องนอนนะคะ กับระบบเครื่องเล่น DVD Blu-ray เก่าทั้งชุดเลยนะจ๊ะ นี่ก็คือทีวีและเครื่องเล่น Blu-ray ชุดใหม่นะคะ คือด้านบนนะกับทีวีนะ ข้างล่างสเตอริโอนี้มีอยู่แล้วนะคะลำโพงนะคะ มิสเตอร์ติดตั้งเองหมดเลย ซื้อสายเคเบิลมาเพียบเลย บริเวณนี้คือ <laughs> สั่งผิดส่งคืนจ้า นั่นคือน้องบักกี้นะคะ มิสเตอร์ก็ขยับบ้านน้องบักกี้เข้าไปด้านในกำแพงอีกนิดนึงนะคะ จะย้ายตำแหน่งชั้นนะจ๊ะ จะเอาชั้นอันนี้เป็นชั้นสีฟ้าที่เคยอยู่ตรงนี้นะคะ มาไว้ตรงนี้แล้วก็จะเอาตรงนั้นไปไว้แทนที่นะคะ แล้วนะคะให้มิสเตอร์ช่วยยกอันนี้ เพราะว่ายกคนเดียวไม่ไหวเอาลิ้นชักออกแล้วนะ ก็ยังต้องยกสองข้าง มันสูงไง โอ๊ตไม่อยากให้มันหลุดต่อก็ยากนะจ๊ะ ก็เหลือเตอร์ติดตั้งทีวีตรงนี้นะ นี่ก็คือมุมของเรามุมเก่านะคะ มุมเก่าเป็นแบบนี้ บริเวณลิ้นชักยาวอยู่นะคะ มาแทนที่ชั้นยาวนะคะ อันนี้เคยอยู่ตรงนี้มาก่อนเมื่อก่อนนี้ตอนก่อนที่จะซื้อลิ้นชักยาวนะผมก็เอามันกลับมาคืนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือปลั๊กต่อที่มีอยู่แล้วนะคะ เพื่อความสะดวกจะได้ไม่ต้องล้วงตรงนั้นนะ เวลาจะเอาปลั๊กก็เอาชั้นตรงนี้ออกนะคะ ก็จะมีปลั๊กตรงนั้นนะคะ ด้านใน เอาปลั๊กอันนี้มาให้มิเตอร์ใช้ตรงนี้ง่ายดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องก้มลงไปตรงนั้นโปรดย้ายชั้นใหม่นะคะ ชั้นหนังสือเตี้ยมาวางตรงนี้แทน ก็เอาชั้นลิ้นชักวางตรงนี้ดีกว่า